ท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วใน มิสเตอร์ BusGamer ที วี นะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Minecraft ไม่ได้มาเล่นสิ ผมจะมาสอนทำเอ่อ วิลเลเจอร์นรกนะครับผมเป็นยังไงครับผมก็ไปดูกันเลยเวลามีไม่มากนะครับผมก็นี่ครับผม ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันจริงๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณกดไปที่รูปตรงนี้ฮะแล้วคุณเลื่อนมาครับผม คุณจะเห็นคำว่าไหนว่า คุณจะเห็นคำว่าไฟครับผมคุณกดม็อบไปเลยครับ ยังครับผมที่รู้ยังครับผมคุณกดเข้าไปที่รูปนี้แล้วหายากันไฟครับผมนี่ครับผมปาไปใส่ที่วิลเลเจอร์ นี่ใช่ไหมครับผมเสร็จปั๊บคุณกดไปที่เดิมครับผมแล้วไปที่ไฟครับผม กดม็อบครับผม เลือกรูปไปที่วิลเลเจอร์ครับผม เรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็จะกลายเป็นวิลเลเจอร์นรกแล้ว อ่าวิลเลเจอร์นรกนะครับผม โกเลมนรกยังมีเลยทำไงครับผมกูไม่รู้ นี่เลยครับผมคือสิ่งแปลกตา ที่กูรอคอยมานานนะครับก็ เดี๋ยวขอลองเป็นโกเลมนรกดิ อยากเห็นมานานแล้ว โกเลมนรกนะครับผมก็หนึ่งสอง อ้าว ไอ้พี่โกเลม อย่าคิดเสียงกับผมนะ ม็อบครับผมไปที่โกเลมครับผม โกเลมนรก <coughs> นี่ไงครับผมโกเลมนรกนี่แหละครับคือประเด็น สวัสดีพี่ นะครับผมก็นี่เลือกหาทำกันได้ นรกทั้งนั้น ท่านผู้ชมคงจะไม่รู้หรอกว่าทำไมผมต้องเอาไอ้ตัวนี้เป็นภาพพื้นหลัง โอเค ตรงนั้นเป็นไดมอนด์ อืมตรงนี้จะเป็นภาพพื้นหลัง สำหรับสแคปรูปนะครับผมก็ เดี๋ยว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 ต่อไปเอาเป็นอะไรดี อืม creeper นรกแล้วกันอ่ะ นี่ครับผม creeper นรกนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไปลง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  เอาใหม่ครับผมผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาดทางวิทยา โอเค ผิดพลาดทางวิทยาครับผมก็นี่ครับผม creeper ใส่ลงไปเสร็จปั๊บคุณปายากัดไฟใส่ creeper เสร็จแล้ว กดผิดคุณกดเข้าไปที่ Too Many Item กดไปที่ตั้งค่าหรือ Setting กดไปที่ Mob แล้วเลือกไปที่ creeper ครับผม เรียบร้อย ก็จะกลายเป็น creeper นรก เอาใหม่ เอาตัวใหม่บ้างนะครับผมก็ดีมาก เดี๋ยว ถ้าได้ยินเสียงโทรทัศน์ก็ต้องขออภัยกันจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอเป็น soul sand ได้ไหมตรงนี้ อืม soul sand นี่ไงเอานี่ไง แล้วก็เจ้าตัวนี้ โอเค โอเค พอแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น background ตายได้แล้วเพื่อน ตาย ตาย ตายสิเพื่อน Background นะครับผม background เอิ่มก็ต่อไปก็ขอเป็นเอิ่ม soul sand เนาะ วาง โอเค แล้วก็ตามด้วย slab เป็น slab อะไรก็ได้ครับผม แต่ผมจะขอเป็น slab quartz โอ้ย ไม่ใช่ quartz slab นะครับผม แล้วก็เป็นไข่ villager Hello villager อยู่ไหนจ๊ะอันนี้ไง แล้วก็นี่ครับผม เอ้ามาได้นี่หว่า เอาสูงขึ้นอีกหนึ่งบล็อกดิ เออ นี่แหละ อ้าว ไอเด็ก ตายไป นะครับผม แล้วเราก็เลือกไปที่ setting แล้วไปที่ไฟครับผม ไปที่ villager เสร็จแล้ว ทีนี้ อ้าว ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ครับผม นี่ครับผม แคปลงหน้าจอ เอาใหม่ เอาเอา